สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ยายาพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูแกงไตปลาแห้งมาฝากจ้า มาเข้าครัวเฮ็ดแกงไตปลาแห้งนำกันเด้อค่ะ มาทำการเอาปลาเข้าอบก่อนค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า เอามาหั่นตะไคร้ เตรียมตำพริกแกงรอปลาเนาะจ้า เตรียมหั่นหอมต่อเลยจ้า ในถ้วยนี้ก็มีพริกเนาะจ้า มีข่าแห้งจ้าเพื่อนๆ แล้วก็มีหัวหอมเนาะจ้า กระเทียมจ้า มาจ้าเพื่อนๆ เตรียมหั่นหอมกันต่อเลยจ้า พริกนี่ก็เป็นพริกสดเนาะจ้าเนาะ ยายาใส่พริกสดพริกแห้งเด้อจ้า เพื่อเพิ่มรสชาติเนาะจ้าเนาะ เอารสชาติแบบบักจัดจ้านเลยเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นกระเทียมจ้า อันนี้ก็เป็นหัวข่าจ้า หัวข่าแห้งเนาะจ้า ยายาแช่น้ำไว้จ้า หัวข่าแล้วก็พริกแห้งเนาะจ้า แช่น้ำไว้เพื่อให้เขาเจ้าตำง่ายเนาะจ้าเนาะ ละเอียดง่ายจ้า เอาทุกอย่างลงใส่ครกจ้า แกงไตปลาแบบง่ายๆเนาะจ้า แบบง่ายๆแบบบ้านๆเนาะจ้า แต่อร่อยค่ะ ตำพริกแกงเองเนาะจ้า ถ้าเพื่อนๆคนใดมักเผ็ดมักมักจัดจ้านก็จัดไปจ้า ใส่พริกลงไปจ้า ใส่พริกเยอะๆเนาะจ้าเนาะ รสชาติสิได้จัดจ้านจ้า ตามด้วยผิวมะกรูดจ้า เพิ่มความหอมเนาะจ้าเนาะ เพิ่มความหอมเพิ่มสีสันเนาะจ้า ผิวมะกรูดใส่ลงไป ตำจ้าเพื่อนๆตำให้เขาเจ้าละเอียดให้เขาเจ้าแหลกเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยกะปิจ้า ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเนาะเป็นขมิ้นผงเด้อจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นหัวเฮาบ่ได้ซื้อมาเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันได้ไปตลาดจ้าเพื่อนๆ เพิ่งจะกลับมาจากบ้านเนาะจ้า พริกไทยจ้า ถ้าเพื่อนๆมีพริกไทยดำก็ใส่พริกไทยดำเนาะจ้าเนาะ ยายาก็ใส่เป็นพริกไทยผงเนาะจ้า ตำผสมพริกแกงทุกอย่างให้เข้ากันจ้า เอาละเอียดตาม ที่พอใจของเพื่อนๆเลยเด้อจ้า มื้อนี้ยายาตำก็บ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะจ้า แต่ก็โอเคอยู่เนาะจ้าเนาะ พริกแกงของเราก็พร้อมแล้วจ้า เสร็จสรรพพอดีจ้า เรามาเตรียมปลาต่อจ้า ปลาเราก็สุกแล้วจ้า มาทำการเอาก้างออกเนาะจ้าเนาะ แยกก้างแยกเนื้อออกเนาะจ้า เอามาเบิ่งเครื่องปรุงนำกันจ้า ทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้า ก็มีพริกแกงจ้าที่เราตำไว้เนาะจ้า แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก ก็มีน้ำปลาเนาะจ้า ผงชูรสน้ำตาลจ้า แล้วก็น้ำไตปลาเนาะจ้า แล้วก็เนื้อปลาที่เราแกะไว้จ้า มาจ้าเพื่อนๆมาลงมือแกงนำกันเลย บาดนี้พร้อมแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณเนาะจ้า ก็ตามด้วยน้ำไตปลาจ้า ตามด้วยมะขามเปียกจ้า ตัดความเค็มจักหน่อยเนาะจ้า บางคนเพิ่นมีมะขามแขกเพิ่นก็ใส่มะขามแขกเนาะจ้า ยายาบ่มียายาก็ใส่มะขามเปียกแทนจ้า ไตปลาของเรามื้อนี้ก็ใส่ไตปลา ไตปลาทูเนาะจ้าเนาะ ค่อยหอมจ้าเพื่อนๆ ไตปลาช่อนก็มีเนาะจ้า แต่เราบ่มักเนาะจ้า ยายาชอบ ไตปลาทูมากกว่าเนาะจ้า กรองออกจ้าเพื่อนๆ กรองเอาไอ้ เศษก้างของมะขามเปียกเนาะจ้าเนาะ น้ำไตปลา กรองออก ก็ตามด้วยพริกแกงจ้า เฮ็ดกินเองแบบง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ยายาคิดอยากจ้าเพื่อนๆ แกงไตปลาทำเองแบบง่ายๆก็อร่อยได้เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บแล้วจ้าเพื่อนๆ ตามด้วยเนื้อปลาจ้า ใส่ลงไปเนาะจ้า เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้า เพื่อความกลมกล่อมตัดความเค็มจักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าพริกแกงเราก็ใส่กะปิลงไปแล้วเนาะจ้า ตามด้วยผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ มักจางมักเค็มส่ำใดก็ซิมเบิ่งจ้าเพื่อนๆ ยายาก็สิแกงจนน้ำเขาเจ้างวดน้ำบกเนาะจ้า แกงไตปลาเฮาน้ำก็บกแล้วจ้า ได้ที่แล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ตักใส่จานจ้าเพื่อนๆ ยายาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ที่มาชมคลิปชมวิดีโอเนาะจ้า ค่อยพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ